ลุงพาเราห้าวนะเราก็ห้าวตาม
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ทำงานก่อนเด้อพี่น้อง
มามามา เจออีกด้วยนะวันนี้กับทางเลย
ใครไม่มาขอให้ยอดตก
เออ
ขอให้ไม่ถูกหวย
เพราะที่ขันนาปูนเนี่ย
ขนครับขน
เอาไป
ขนครับพี่น้องขนครับ
อ๋อเป็นคนไทยก็จับกันได้จากมาถึงเลย
มาแม่มาแม่
ขนก่อนครับพี่น้องขนก่อนครับ
ไม่ใช่อยากขันผู้เดียวนะ ไปเป็นคนไทยก็จับกันขยันไปมาถึงเลย
โอ้ยยายสมร ผมว่าถ่ายรูปดีกว่า
เดี๋ยวมาถ่ายให้ผมดีกว่าครับ ติดกล้องให้ผม
ทำไงอ่ะ โอ้ย สงสารโทรศัพท์ เอฟ ซี โอเคนะ ภาพสวยไหมเนี่ย ขนตัวนอนนะคะ ของแอด ขออนุญาต
อันที่เจ้าโยนขึ้นมาแหมข่อยว่ามันตีแหงนะเจ้าบ่เป้าคัดนะ นี่แหมข่อยไปปาดมาเมื่อกี้มัน
โอ้
เครื่องใหญ่อยู่ใกล้ใช่ไหม ใจเย็นๆนะคะ
โอ้ยวันนี้แหมเขาจะคนละอย่างอีกแล้ว
พี่อันเหมาใช่ไหมที่มันตกไปเนี่ย
ไม่ใช่มันเอียง
แมนบอ
มันเอียงดินมันนี่เอียงเลยแล้ว
แมนบอ
เออ
ตอนนี้กำลังขนอิฐบล็อกขึ้นไปไว้ข้างบน เพราะตรงนี้จะเทพื้นนะคะ จะเทพื้นแล้ว อากาศร้อนมากนะคะวันนี้ วันนี้ถือกล้องให้เต๋อด้วย อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ลุงก็ยกเหมือนกันค่ะ ลุงเอาทีเยอะๆเลย เอาเยอะมาก แดดก็ร้อนนะคะ วันนี้นะคะ แดดร้อนมากนะคะ
อุตส่าห์ชม หมดเลย โอ้ย
อ้าว
เอาใหม่
ได้พอดี
แกล้งแกล้งแกล้ง
ได้พอดีได้พอดีช็อตเด็ด
เห็นกล้องพอดีเลย
ได้ช็อตเด็ดพอดีเลย
เราต้องเรียกอสม
อากาศร้อน ตอนนี้ก็ช่วยกันทำนะคะ ยายไปยกได้นิดเดียว เต๋อบอกว่าไม่ต้องยก
โอ้
สองแถวเลยใช่ไหม นี่
เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
โอ้โห
อะไรวะ
บอสนาทีลงมือแล้ว
โอ้โห บอส
อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยไปเข้าใจปะเออเราจะช่วยได้เราช่วยไป
ไม่ตั้งกล้องแล้วเหรอ
หนึ่งรอบผ่านไป
รอบสองก็เลย
มีเสียงบ้างก็ได้นะ
โอ้โหเราเจอดีเขาแล้ว
อะไรวะพี่จก
เอาใหม่เลยบอส
ได้เยอะนะได้เยอะนะ นะ
เจออะไร
บดเป็นสูงเลย
มดทั้งฝูงเลย อากาศมันชื้น
รถปูนมาแล้ว
พี่นาทีหายใจไม่ออกเลย
โอ้ยมีน้ำทะเล
ลุงพลเยอะมาก มันหนักมากนะยายสองก้อน
อ่ะให้สามพอ
ทำไมเยอะ
ยังหนักเลยนะคะ
สี่
สองก้อนยังหนักมาก
อีก
ลุงพลเอาทีละหกก้อน
ห้า
โอ้โห กำลังมากเลย
ห้าได้อยู่
ใช้พลังเยอะเลยนะคะ คนไหนเอาห้าก้อนหกก้อนนี่หนักมากเลยนะคะ
เตรียมยอ
โอ้ยพอเที่ยวเที่ยวหมดแล้ว
โดยช่วยกันนะร่วมโดยช่วยกันนะคะ เอฟ ซี ว้าว
ตอนนี้แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ยังไม่ถึงแปดเลยจะหมดแล้วบอสนาทีนี่แหละ เสร็จเพราะบอสนาทีนี่แหละ
ว้าย
ว้าย
ตกใจดูจิ้งจกเลย
อันนี้ของจริงไม่ได้
ดูใจดูจิ้งจกโถ่เอ้ย โถ่ นี่นี่เนี่ย ไหนนะ
เราน่ะเป็นหมา
ฮะ
เขาแต่เห็บหมา
อะไรวะ ไอ้พวกมาหมาพวกหมา โอ้ยเต๋อโอ้โหสุดยอดเลยว่ะเอามาแปดเลยเว้ย ไม่ธรรมดาเว้ย
แต่เขาจะเริ่มเพิ่มทีละก้อนสองก้อนนะครับ
เออ
แล้วเขาจะเริ่มลดใช่ไหม
และเจ้าเขาก็จะมา
โชว์ข้าวสิบเลยเต๋อ
ฮะโชว์โชว์เมียหน่อยโชว์เมียหน่อยเมียขอมาอย่าไปอย่าไปโถ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวลุงไม่ได้รอบ
นะ
พี่นาทีรอบหนึ่งพักสามรอบนั่นน่ะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่พงจะยกได้
ทำงานให้เก่งตึง
อย่าทำมันเยอะ
เออวันนี้เราเราเราจะมีโชคกันแล้ว เนี่ยเราช่วยงานปู่อย่างเงี้ย
เย็นนี้รวยทุกคน
อะไรอะ
รองเท้าดูเต็มเต็มเป้า
น่าจะ
โชว์เลยติ๊บเต๋อ
ไม่ถึง ผมเรียง จัดให้พี่นาทีนี่
ให้ลุงเลี้ยงให้ก่อน
เฮ้ยสิบจริงๆ
เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยเต๋อเอาสิบเลย
เมียจะขอมาจัด
โอ้โห
โอ้
ให้เป็นไง เอง
เมียขอมา
ของ
โอ้
เต๋อจัด
จริง
เมียขอมาจัด
ให้
ก็เป็นไงลุง
ให้
โอ้โห
มานี่
เมียขอมาจัด
โอ
ไหวไหม
โชว์
้
อ่ะ
เมียมันโชว์เมียมัน
เมียจัดให้เต๋อเต๋อจัดให้เมีย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
ลุงโชว์เมียมันลุง
อุ้ยเอาได้อีหลีติ
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงไม่ยอม
เฮ้ย
เฮ้ย
แพ้นะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยโอ้
เมียสั่งมา
เมียสั่งมาต้องจัดให้ใช่ป่ะ
สำหรับคลิปนี้ย้ายด่วนเลย เอฟ ซี
ทีเดียวจบ
มาที่ลุงฮัลโหลเลยบัดนี้เป็นลุงเอาไปบัดนี้ซิปกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใครว่าลุง